นี่เขาก็เป็นลูกหลวงพ่อสุนวัดบางปะหมอนั่นน่ะ รู้จักไหม รู้จักไหมนู่นรูปอยู่นู่น อุปชาหลวงพ่อปานเลยนะ หลวงพ่อสุนเนี่ย
โอ้
เคยไปเที่ยวเปล่า
หลวง หลวงพ่อปานนะผมเป็นลูกศิษย์
เนี่ยก็เราเป็นลูกหลวงพ่อสุน อุปชาหลวงพ่อปานอีกทีนึง
ลูกด้วย โอ้
เนี่ยเขาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานใช่ไหม
ครับ
นับถือหลวงพ่อปานถูกต้องไหม
หลวงปู่
สักมาด้วย
สักของอะไร
หลวงพ่อปาน
สักหลวงพ่อปานเห็นไหมแต่เขาเป็นลูกหลวงพ่อสุนอุปชาหลวงพ่อปาน
อ่า อ๋อ
เนี่ยหลวงพ่อสุนท่านบอก หลวงพ่อสุนบอกมันเป็นลูกกูเนี่ย
เดี๋ยวนะ
จะได้ทุกคนได้ร่วมโมทนาบุญ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ด้วยอ๋อ อืม
พอแล้วหลวงพ่อสุนบอกกูสักให้มันเอง นี่ <laughs> จบแล้ว
โชคดีเลยลูกหลวงพ่อสุน
ครับ ครับ
เออ นู่นหลวงพ่อหลวงพ่อสุนเห็นไหมพี่
อ๋อ
เห็นหรือเปล่า
องค์องค์สององค์เลยครับองค์สูงเลย
องค์สูงเลย อุปชาสุนวัดบางปะหมอ
เดี๋ยวต้องไปมองดูชัดๆอีกครับ
พี่เราจะซ้ำเนี่ยต้องบอกเอง
คนอยุธยาเหรอ
ผม
ไปก็ซ้ำหลังก็ซ้
คนโคราชครับ
อ๋อโคราช
ต้องบอกเองนะคะบอกได้เลย
ดีแล้วดีแล้วหลวงพ่อปานศักดิ์สิทธิ์นะ
เจ๊บอกเดี๋ยวเจ้ากรรมมาเล่นเจ๊
เอาโมทนา
พี่ต้องบอกเองอะค่ะ
หลวงพ่อปานศักดิ์สิทธิ์
โมทนาเขาสิ
พี่จะบอก
ดีแล้วใส่หลวงพ่อปานเนี่ย
ที่จะซ้ำอะไรบอกเองเลยค่ะ
รุ่นไหนอ่ะ นี่
อ๋อเจ๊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 
ครับ
ใหญ่
อ๋อ
เนี่ยหลวงพ่อปาน
อืม
หลวงพ่อสุนก็ใส่หลวงพ่อสุนก็ใส่แต่นี่มีก็ใส่หลวงพ่อสุนนี่นี่เห็นไหม
ว่าจะ ให้ให้ซ้ำ ครับ
แต่นี่มีเห็นไหมองค์กลางเลย
จะให้ซ้ำขาเมื่อเช้ากับหลัง
เนาะดีนั่งเลย
หลังก็ปวดอยู่ครับ
หลังมา หายแล้วเดี๋ยวก้มหัวก้มหลัง ดีแล้วเดินที่ป่าเป็นไง
ครับ
ป่าต้องเดินดู
อ๋อ เดินไปสะดวกแล้วลูกลูกสบายกว่าเมื่อเช้าครับเมื่อเช้า
โอ้ดีแล้ว
ต้องต้องเอามือช่วยนะครับแต่นี้
ยี่แล้วเนี่ยหลวงพ่อสุนนะหลวงพ่อปานก็คุ้มทั้งคู่แล้ว
นี่ ครับ
สุดยอดแล้ว